สำหรับสาวสวยร่างเล็กคนนี้ค่ะก็คือสาวแกรนด์กรณ์ภัสสรนะคะที่ต้องบอกว่าเพิ่งโสดได้ไม่นานหลังจากที่เลิกลากับแฟนพระเอกดังค่ะล่าสุดเธอไปออกรายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นทางช่อง YouTube โคตรคูลนะคะซึ่งบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ค่ะก็มีการพูดถึงนิสัยที่แท้จริงของสาวแกรนด์บอกเลยว่าสวนทางกับภาพลักษณ์ที่ทุกคนเห็นมากๆเลยค่ะใครจะไปคิดคะว่าเห็นแบบคุยลูกคุณแบบนี้ไฮโซแบบนี้หรูหราบุคลิกแบบนี้ใครจะไปคิดว่าแท้จริงแล้วตัวเธอเนี่ยเป็นคนประหยัดมากคุณผู้ชมคะไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมแม้แต่ใบเดียวนะคะซื้อกระเป๋าเนี่ยเธอบอกว่าชอบซื้อตามร้านช้อปปิ้งทั่วไปนี่แหละไม่ใช่แบบแบรนด์เนมขนาดนั้นแต่เป็นคนชอบเปย์ผู้ชายมากๆที่เปย์มากที่สุดเนี่ยเป็นกระเป๋าหลักแสนนะคะซื้อให้ผู้ชายซื้อให้ผู้ชายได้แบบให้ผู้ชายได้แต่เราแบบว่าอดทนได้นะคะผู้ชายห้ามอดคือเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากให้คนอื่นมากกว่ากับเพื่อนกับอะไรก็เต็มที่ส่วนเหตุผลที่ไม่ซื้อให้กับตัวเองเนี่ยแกรนบอกนะคะว่าถ้ากับตัวเองเนี่ยอยากได้ของลดราคามากกว่ากับแบรนด์เนมลดราคาเนี่ยเอาจริงๆต่อให้มันลดราคามันก็แพงอยู่ดีนะถ้าซื้อให้คนอื่นแกรนซื้อให้ได้แล้วแกรนเนี่ยไม่ชอบคนติดหรูเลยเคยคิดมาตลอดนะว่าเราเนี่ยไม่สามารถคบกับไฮโซหรือคุยกับไฮโซหรือคนที่มีฐานะรวยๆมากๆได้เพราะเรารู้สึกว่าเรามันเป็นคนบ้านๆเกินกว่าที่จะไปอยู่ในสังคมตรงนั้นแม้คนจะมองว่าแกรนเนี่ยเป็นลูกคุณหนูเป็นแบบอุ้ยไฮโซแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือรากหญ้ามากเป็นคนบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายมากเธอก็บอกแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าจากภาพลักษณ์ของเธอไม่แปลกค่ะที่คนจะคิดว่าอุ้ยก็ดูดีแบบนี้ลูกคุณขนาดนี้โอ้ยมันก็ต้องแบบนิดนึงอะเนาะจนกลายเป็นแบบว่าไม่ติดหรูเลยค่ะใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ง่ายกินง่ายโอ้โหมันต่างกับภาพลักษณ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ